เขาอยากกลับมาหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาหรือเปล่านะตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขาอยากกลับมาหรือเปล่านะคะใครที่จิตเป็นสมาธิและมั่นใจว่านี่คือคำทำนายของคุณอยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะอ่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาอยากกลับมาหรือเปล่า อืม ดูจากพลังงานเนาะต้องบอกเลยนะความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะถามว่าอยากกลับมาไหมมีความรู้สึกอยากกลับมาเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าอีโก้ยังมีนะคะอีโก้ยังมีความเป็นตัวเป็นตนน่ะนะเออยังมีอยู่นะคะแต่ดูลึกๆแล้วเนี่ยเหมือนอยากกลับมาเหมือนกันนะเออดูจากพลังงานเอาจริงๆอีโก้คนนี้อีโก้สูงเนาะนะคะอาจจะมีความเป็นตัวเป็นตนค่อนข้างมากนะคะเออแต่ลึกๆแล้วดูเหมือนอยากจะกลับมาเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัดสินใจไปแล้วอะกลับลำไม่ได้นะคะเออเนี่ยดูจากพลังงานน่าจะอยากกลับมาอยู่เหมือนกันนะน่าจะมีบ้างที่อาจจะนึกถึงนะหรือว่าย้อนนึกถึงสิ่งดีๆอะไรดีๆที่เคยทำร่วมกันมานะคะเอ่อนึกถึง ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันอยู่นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเหมือนอยากกลับมาเหมือนกันแต่ด้วยความที่มีอีโก้นะมีตัวมีตนนะแล้วก็รู้สึกว่าเสียหน้าไม่ได้อะนะก็เลยทำให้เขายังคงดูนิ่งดูเฉยแล้วก็ ปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองให้ไปข้างหน้าซะมากกว่านะคะคือตอนนี้ถ้าถามว่าลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาไหมเอาจริงๆลึกๆอยากกลับมาอยู่เหมือนกันมีความรู้สึกนึกถึงวันดีๆเรื่องเก่าๆอะไรดีๆอยู่แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า ตัดสินใจแล้วนะคะก็ต้องไปข้างหน้าโฟกัสไปข้างหน้ามุ่งไปหาเป้าหมายนะคะมันมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวเนาะใจหนึ่งก็อยากกลับอีกใจหนึ่งก็ ไม่ได้อะตัดสินใจไปแล้วก็ต้องไปข้างหน้าเนี่ยมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าลึกๆอยากกลับมาไหมต้องบอกว่าลึกๆอยากกลับมาแต่ณช่วงเวลานี้นะจิตใจตอนนี้อีโก้ยังมีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนยังมีก็เลยคิดว่าถ้าตัดสินใจอะไรไปแล้วก็อยากจะตัดสินใจแบบนั้นอยากจะยืนยันคำตอบของตัวเองก็เลยอาจจะดูนิ่งดูเฉยดูไม่สนใจเพราะว่าตัดสินใจไปแล้วก็อยากจะยึดตามสิ่งที่ตัวเองพูดตัวเองตัดสินใจตัวเองบอกไว้ซะมากกว่าไม่อยากคืนคำอืมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักมากๆเลยทีเดียวแต่ถามว่าถ้าลึกๆอยากกลับมาไหมอยากกลับมาแหละนะคะ ใครรับคำนายอย่าลืม